อุ้ยพี่น้องเบิงอุ้ยคักมีพามีสุขชาแนลครับ มาเก็บเห็ดขอนขาวพี่น้องโอ้ยเบิ่งเนี่ยเป็นเป็นหลืบเป็นหลืบเป็นหลืบพี่น้องว่าล่ะเบิ่งพี่อยู่ข้างๆกอกพี่น้องข้างตอนะครับตอไม้มะขามป้อมพี่น้องโอ้ยอันนี้หมดนี่ขนาดจะได้จะแกงบักแง่หนึ่งนะครับพี่น้องครับไปครับพี่น้องมาเก็บซอยกันนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับมื้อนี้สิพามาเก็บเมนูวัตถุดิบเห็ดขอนขาวพี่น้องไปบัง
เห็ดขอนขาว
อุ้ยงามครับครับมื้อนี้พอไว้ตั้งแต่เมื่อวานพี่น้องมื้อนี้ตื่นเช้ามาก็เลยมาเก็บไปพี่น้องอัวตัวอัวตัวครับอามีสุขชาแนลพาท่านผู้ชมไปดูที่ตรงไหน
อันนี้ใหญ่มาก
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อนอุ้ยพี่น้องเบิ่งเนี่ยพูดนะออกน้ำคงน้ำขังอันนี้ตอตอเห็ดขอนขาวอันตออะไรนะสุขชาแนลมะขามอะไร
มาค่ะป้อม
ตอมะขามป้อมพี่น้องอุ้ยอัวตัวอัวตัวอัวตัวเอาก่อนสิลงมาเก็บพี่น้องเดี๋ยวขอถ่ายภาพปกจักกันหน่อยครับมาเดี๋ยวพ่อถ่ายภาพ
มาค่ะ มาเก็บกันนะคะ
มาพี่น้องมาเอา
โอ้ข้างล่างมีเครื่อง
โอ้ยมันแก่ตัวพี่น้องเลยนี่เบิ่งนี่เบิ่งดอกมันพี่น้อง
เล็กก็ยัง
เมื่อวานพ่ออยู่เป็นจูเป็นจูอยู่นะเมื่อวานพ่อดอกเท่านี้นะครับ
ดอก
เนี่ยดอกเท่านี้เองตื่นเช้ามาพูดนะ <laughs> บานบักไงพี่น้องโอ้ยเอาสุขแค่นี้พาพี่น้องเก็บแบบมวนนะพี่น้องเด้อ
เออ
ดึงเบาๆนะคะเบิ่งพูดนะอุ้ย
อืม
ตามมาตามมาฟังเสนีพี่น้องเอ้ยได้ปะ
เออ
<laughs> นี่นี่นี่เก็บ
ไม่ได้
โอ้เป็นโคนเป็นโคนพี่น้องไอ้มึง
อ้า
เป็นเลือบอยู่
ว
เราเพิ่งเก็บไปไหมคะ
อุ้ย
พ่อก็เก็บไปเทียบก่อนนี่พี่น้องยังไม่ถึงห้าวันเนาะยังหมดสัปดาห์ดิ
เฮ้ยสิบกว่ามื้ออยู่
โอ้ โอ้ยพ่ออยู่นี่
ฮะสิบชั่วโมงก็มืออยู่ป่ะ
นี่ค่ะ เห็ดสองชั้น
โอ้ยเพียพี่น้องเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยปาด
ไง
อืม
เบิ่งพี่น้อง
สิออกฮอดนำหาก
<laughs>
เออเออ
กระดอกกระเดียเบิ่งพุ่นน่ะ
ดอกกระดี
เบิ่งเหลือบพี่น้องเอ้ย
อ๋อมัน
เบิ่งพุ่นน่ะเป็นซ่อนเป็นซ่อนอยู่
มัน อ่า
โอ้ยต่อกับตัวเนี่ยน้อง
ว้าตรงนี้ก็มีแต่มีกิ้งกือ
อืมในหาก
โอ้ช่อนี่ไหม
แม่จ๋าเก็บอันนี้ให้หน่อย
บ้า อืมพี่น้อง
มีกิ้งกือด้วยนะระวังนะ
ฮะ
มีกิ้งกือด้วยนะ
โอ้มันผมสิออกอีกเลยเก็บเก็บอีกก็สิออกอีกเลยนี่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราสิเก็บเอาบ่หมดนะครับตรงตีนมันไว้อืม
ระวังนะ หุยกิ้งกือหุยสองตัวสามตัว
กิ้งกือเยอะมากเลย
กิ้งเกลือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเสียรอบนี้เสียไปหนึ่งพี่น้อง
กิ้งกือ ท่านผู้ชมเมื่อกี้
รอบก่อนแกงเนาะแกง
กิ้งเกลือ
รู้สึกว่ามันนั่นมันอันหยาบเกินไปแกงเข้าตรงหนึ่งเนาะเดี๋ยวเมนูนึ่ง
กิ้งกือ กิ้งเกลือค่ะ
หนึ่งจุดเจียวพี่น้อง
กิ้งเกลือ
กิ้งเกลือก็ใส่เกลือกิ้งกือก็ใส่
อื ม
กิ้งเกลือเยอะมากเลยพ่อ
พี่น้องเอ้ยเบิ่งมาเบิ่งทางพี่ครับอาด
พ่อกิ้งกือสี่ตัวสามตัวห้าตัว
อย่าอย่าไปจับมันนะ
สามล้านตัวค่ะ
พูดอะไรพี่น้อง
มากเลยอะ
กินเกลือของหมักของตัวเนี่ยอยู่น้ำกันพี่น้องส่งเสือมาจากไหนเนี่ย
โอ้ยเอา บักหลายขามัน
นี่พี่น้อง
เออบ่เฒ่าเท่ามื้อนั้นดอก
หนึ่งแล้วเนี่ย เดี๋ยวสี่ไปหนึ่งสู้พี่สู้น้องจองเมนูไว้ก่อน อู้พี่น้อง เบิ่งทางนี้ก็หลายได้ครับเพี่ยเบิ่งนะปิดเหลือบปิดเหลือบอยู่อู้ยเบิ่งปุ่นล่ะปาดอันนี้มันปงอันอันบ่มันปงว่าหมู่บ้านเห็นนั่นดอกอ่อนๆเลยพี่น้องบ่ได้ว่าตัวว่าที่ไทยเบิ่งอยู่จู่ๆอยู่ครับบัดนี้มันมือเดียวมันคือว่าคักบัดนี้ถ้ามามือนี่แสดงว่ามันสิอันนั้นได้เด้เนาะมันสิเฒ่าไปเลยเด้เนาะสิแก่สิแห้งไปเลยติอืมโชคดีที่มาพ้อพี่น้องยังพอได้เก็บไปกินโอ้พี่น้อง
เหนียวส่ำมื้อนั้นบ่
อืมน่าสิอ่อนอยู่ครับอืมมา
อ่อนกว่ามื้อนั้นอยู่ดอกเนาะ
อืมพอมาพอก่อนเด้พี่น้องต่อหมานเด้นี่ต่อนี่ต่อทีละลึก
กิ้งกือเยอะมากเลยอะ
กินเกลือของหมักของตัวเนี่ยอยู่น้ำกันพี่น้องส่งเสือมาจากไหนเนี่ย
โอ้ยเอาบักหลายขามันเออบ่เฒ่าเท่ามื้อนั้นดอก
นี่พี่น้อง หนึ่งแล้วเนี่ยเดี๋ยวสี่ไปหนึ่งสู้พี่สู้น้องจองเมนูไว้ก่อนโอ้ยหนึ่งเส้นตะไคร้หอมๆเนาะพี่น้องนะมาฟังนี่แบบนี้ยะอุ้ยธรรมศาสตร์จังปรุงแต่งมาเบิ่งพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยหมกใส่ไข่นะพี่น้องนะอีกเมนูหนึ่งนะหมกใส่ไข่เนี่ยบาดใส่ผักซี่โคกอะผักซี่ปลาพี่น้องอัศจรรย์กันแล้วครับแต่ถ้าเฒ่าเอิ้นถ้าเป็นเด็กหน่อยเฒ่ายายหมกสู่กินพี่น้องใส่ปลาแดกเป็นตัวไปเนี่ยโอ้ยจำเบ๊ะลงไป อืมเพียปาดอุ้ยมันลึกหลายมึง
คือจั่งเพิ่งเก็บไปนี่เอง มันคือออกไวแท้วะเนาะ
มันเอาโอ้มึงเดือบนี่เอาเอาแดงแน่นอน
ตอก็ผุพอตอละ
อืม บ่ได้พี่น้องเอา
เอาไว้เป็นเชื้อ
เป็นเสื้อ
โอ้มันอยู่ทางใน
มันอยู่ในโกนมันเบิ่งขามันเอาบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อขามันอยู่ข้างในแกมันขึ้นอีกพี่น้องน่าจะขึ้นอีกอยู่ละเดี๋ยวค่อยมาเก็บไหมได้กินสองเที่ยแล้วตอนนี้พี่น้องโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อพญาต่อเลยเอาพี่น้องเบิ่งผลงานโอ้ยครับมีแต่ดอกบัวตัวเปียโอ้ยหนึ่งในบักไงหนึ่งแล้วนะครับเอาวันนี้ครับสรุปผลงานมีครับการเก็บเห็ดนะพี่น้องเด้อจองไว้ตั้งหมู่บ้านแล้วล่ะนะครับมาเห็นใหม่นะครับเอาสิไปเห็ดเมนูอย่างนั้นพี่น้องติดตามนะพี่น้องนะหนึ่งในใจคือเมนูหนึ่งครับพี่น้องครับเอาพบกับครูตั๋วกับช่องครัวตั๋วได้ไหมโอกาสหน้าพี่น้องนะครับกับเมนูเด็ดๆแบบนี้กับป้าหาวัตถุเด็ดๆแบบนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอีกช่องครัวคุณตั๋วนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ